เมื่อค่ายหนังที่สร้างความประทับใจให้ผู้ชมมาตลอด สิบเอ็ด ปีอย่าง GTH จับมือกับผู้จัดคอนเสิร์ตมืออาชีพอย่างโฟโนล็อกเกิดเป็นคอนเสิร์ตครั้งปรากฏการณ์ที่จะมาเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ให้กับผู้ชมใน STAR THEQUE GTH 11 ปีแสงคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตที่จะพาทุกคนไปสนุกร่วมกับศิลปินและนักแสดงจาก GTH ไปไกลกันถึงจักรวาล
STAR THEQUE GTH สิบเอ็ด ปีแสงคอนเสิร์ตมันเปรียบได้กับหนังไซไฟเรื่องหนึ่งแต่ว่าเราไม่เล่าเรื่องเป็นหนัง เรามาเล่าเรื่องเป็นคอนเสิร์ต
แล้วพอเราคิดไปคิดมาปุ๊บเราก็เลยสร้างโลกจักรวาลหนึ่งขึ้นมาคือเป็นจักรวาล Star Theque
ซึ่งทุกโชว์ในคอนเสิร์ตครั้งนี้จะถูกร้อยเรียงผ่านเรื่องราวการต่อสู้ในสงครามอวกาศที่มีจุดเริ่มต้นจาก สาม นักแสดงนำเต๋อ พีค และซันนี่ ซึ่งทั้ง สาม คนคือการ์เดียนที่ถูกส่งมาคุ้มครองโลก แต่การ์เดียนซันนี่กลับคิดจะทำลายโลก
ก็มาอยู่แฝงกับพวกมนุษย์เรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยก่อนที่เราจะกลับเนี่ยรู้สึกว่ามนุษย์ไม่ได้ดีขึ้นเลย แล้วเราจะปล่อยให้คนที่แบบไม่ดีอะ อยู่ทำลายโลกทำไม
ซึ่งผมไม่เห็นด้วย ก็เลยตัดสินใจกลับไปที่ดาวเราเพื่อไปเตือนคนอื่น
ผมก็ต้องยับยั้งไม่ให้พวกนี้หนีไปบอกคนอื่นได้
แต่ว่าเราหนีการไล่ล่าไม่ได้ สุดท้ายการเดซันนี่เนี่ยก็เกิดแบบโมโหแล้วก็ดึงโซเทคจากเราไป
โซเทคมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆชีวิตของ guardian แต่ละคนนะครับ พอดึงออกไปปุ๊บร่างน้องพีคก็สลายไปแล้วผมก็เกิดความแบบโกรธแค้นมาก ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะต้องแบบทำอะไรสักอย่าง ต่อสู้กับซันนี่โยนมันลงไปจากตึก แล้วก็ขึ้นยานแล้วก็บินไปครับเพื่อจะไปตามคนมาช่วย
แล้วเราก็ปล่อยไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามไป ตามไปจัดการ
การเดินทางไล่ล่ากันของเต๋อและซันนี่นี่เอง ที่จะพาเราไปพบกับความสนุกจากโชว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโชว์สุดโรแมนติก ในดาวออโตเมตรอน ดาวที่คุณจะได้ซึ้งไปกับเรื่องราวความรักที่เป็นไปไม่ได้ของการ์เดียนหนุ่ม และแอนดรอยสาว
ใช่ครับ ผมหลงรักหุ่นยนต์
ไอเป็นหุ่นยนต์ที่อาศัยอยู่ในดาวดวงนี้
แต่สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น
ไอก็เลยจำเป็นจะต้องไล่ล่า แล้วก็ทำลายล้างต่อ
มันเลยทำให้สุดท้ายแล้ว ผมคงต้องสู้กับเธอ
โชว์สุดเซ็กซี่ในดาวเชอรันติว่าที่ราชินีแห่งดาวอย่างมาดามมดจะพาเหล่าหนุ่มหล่อมาสร้างความเร่าร้อนให้กับทุกคน
ราชินีของดาวเชออันทิว่ามีหน้าที่เดียวเท่านั้น คือผสมพันธุ์
ลูกน้องและบริวารทั้งหมดของมาดามมดนะครับ เป็นชายหนุ่ม ล่ำๆล้วนๆ
หลายคนจะงงว่าทำไมบริวารต้องเป็นชายฉกรรจ์นะคนแบบนี้ฮะคือกิจกรรมยามว่างของมาดามของเราต้องการให้พวกเราไปปรนนิบัติครับผมเมื่อปรนนิบัติถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
เขาเรียกว่าจุดไคลแม็กซ์
มดก็จะสามารถแปลงร่างได้
นั่นแหละเวลาที่เรารอคอยก็มาถึง
จากมาดามมดก็จะกลายร่างเป็นพลอยเชอร์มาน
มาดูกันว่าเมื่อสองนางพญามาร่วม featuring กันจะทำให้ดาวดวงนี้ร้อนแรงแค่ไหน โชว์สุดเซอร์ไพรส์ในดาว Transformones ดาวที่เหล่าวัยรุ่นจากซีรีส์ฮอร์โมนจะมาเรียกเสียงกรี๊ดจากทุกคนด้วยการสลับเพศ
เห็นสวยๆขนาดเนี้ยจริงๆพวกเราเนี่ยแมนๆคุยกันครับ
ใช่ครับ
ชายเป็นหญิงหญิงเป็นชาย
นี่แกจะอยู่กับใครดีอ่ะ
หล่อทั้งคู่เลย
โชว์สุดฮาที่จะมาเรียกเสียงหัวเราะจากทุกคนในดาว เดลอสตาที่มีลอร์ดมาริโอและเลดี้ดาวิกามาสร้างความเฮฮาพร้อมกับแก๊งเพื่อนพี่มาก
เป็นดาวที่มีภูตผีปีศาจเต็มไปหมดครับแล้วผมเองก็เป็นวิญญาณการเดียนที่มีอำนาจสูงสุดในดาวดวงนี้ร่วมกับเลดี้ดาวิกาครับ
ก็อย่างที่ตำนานกล่าวไว้ว่าเลดี้ดาวิกาเนี่ยสามารถ มอบคืนชีวิตหรือชุบชีวิตให้กับการเดียนได้
ส่วนผู้ที่คุมโซเทคทั้งหมดเนี่ยก็คือแก๊งพี่มากครับ
ถ้าสองคนนั้นก็ชุบชีวิตได้สี่ตัวนี้มาทำอะไร
เสียงกองลบดังสนั่นเหล่าชายชะกันปกปากปัตภี
ใครที่รอเพลงกองพันอยู่ไม่แน่นะครับ คุณอาจจะได้เห็นกองพันการเดียนเวอร์ชั่นจักรวาล เสียงกองรบดังสนั่นเหล่าชายฉกรรจ์ปกปักจักรวาล
และปิดท้ายด้วยโชว์สุดอลังการจากดาวต่างๆอีกมากมายทั้ง Paradox
พวกเราก็มีดวงดาวเป็นของตัวเองนะครับชื่อว่า Paradola ครับความพิเศษของพวกเราก็คือเราจะมีเพลงพิเศษเรียบเรียงใหม่ฮะสำหรับดาวดวงนี้โดยเฉพาะ
Slot Machine
สวัสดีครับพวกเรา Slot Machine จากดาว Slot Lightyear
พวกเราจะมาระเบิดความมันทะลุจักรวาลบนเวทีคอนเสิร์ตครั้งนี้แน่นอนครับ
Succeed
ทางด้านของ Succeed นะครับก็ไม่ได้เจอกันมาตั้งสี่ปีแล้วผมว่าหลายๆคนที่คิดถึงนะครับคิดถึงบรรยากาศเก่าๆคิดถึงเป็ดคิดถึงเอิญเนี่ยครับก็มาเจอกันได้มารวมตัวหวยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
และ Seascape
ซึ่งผมเนี่ยที่อยู่ทางฝั่ง Seascape ต้องบอกเลยว่ามีการรวมตัวกันของ Seascape เกิดขึ้นอย่างแน่นอนฮะแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยก็ติดตามในวันงานครับผม
บทสรุปความรักความแค้นและสงครามของเหล่าการเดียนในจักรวาล STAR THEQUE จะเป็นอย่างไรมาหาคำตอบได้ใน STAR THEQUE GTH สิบเอ็ด ปีแสงคอนเสิร์ต Presented by Yamaha Blue Call และ เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิต สิบเก้า และ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีจำหน่ายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาบัตรราคาเริ่มต้น เจ็ดร้อย บาทแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของมหาสงครามในจักรวาล STAR THEQUE นี้ร่วมกัน